หลังสูงหน้าต่ำฮวงจุ้ยที่ดีหลังเป็นภูเขาหน้าเป็นน้ำคุณลองมองแผนที่ประเทศไทยดูสิครับข้างหลังเป็นภูเขาไหมข้างหน้าเป็นน้ำไหมถ้าเรามองไปทางทิศใต้ข้างหน้าทิศใต้ของเราคือทะเลไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยไม่ว่าจะเป็นทะเลอะไรก็ตามที่อยู่ตรงนั้นแล้วข้างหลังของเรามีทางภาคเหนือที่เป็นภูเขามีเป็นแบ็คอยู่ข้างหลังตรงนั้นแสดงว่าตอนนี้ข้างหน้าเราเป็นน้ำข้างหลังเป็นภูเขาเหมือนกับที่อาจารย์พูดเสมอว่าฮวงจุ้ยของประเทศไทยเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดในโลก เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันดีกว่าว่าทำไมต้องใช้คำว่าตี่ลี่ฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าเป็นคำที่มาพร้อมกันแบ่งแยกให้ถูกก่อนดีกว่าแบ่งแยกให้ถูกก่อนแล้วทำไมต้องเป็นตี่ลี่ฮวงจุ้ยทำไมไม่ใช้คำว่าฮวงจุ้ยอย่างเดียวเพราะอย่างนี้ครับคำว่าฮวงจุ้ยอย่างเดียวน่ะสำหรับลูกศิษย์ใหม่ๆนะครับวันนี้สิ่งแรกเลยความหมายของฮวงจุ้ยเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วเขาบอกว่าหลังสูงหน้าต่ำก็คือฮวงจุ้ยที่ดีหลังเป็นภูเขาหน้าเป็นน้ำคุณลองมองแผนที่ประเทศไทยดูสิครับคุณลองมองแผนที่ประเทศไทยดูว่าข้างหลังเป็นภูเขาไหมข้างหน้าเป็นน้ำไหมถ้าเรามองไปทางทิศใต้เห็นไหมข้างหน้าทิศใต้ของเราคือทะเลไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยไม่ว่าจะเป็นทะเลอะไรก็ตามที่อยู่ตรงนั้นแล้วข้างหลังของเรามีทางภาคเหนือที่เป็นภูเขามีเป็นแบ็คอยู่ข้างหลังตรงนั้นแสดงว่าตอนนี้ข้างหน้าเราเป็นน้ำข้างหลังเป็นภูเขาเหมือนกับที่อาจารย์พูดเสมอว่าฮวงจุ้ยของประเทศไทยเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดในโลกนะครับเรามีภูเขาเลยจากภูเขาทางภาคเหนือของเราก็ยังมีประเทศจีนที่อยู่ข้างหลังก็จะมีภูเขาใหญ่อีกหนึ่งลูกนั่นก็เลยบอกว่าข้างหน้าเราเป็นน้ำข้างหลังเป็นภูเขานี่คือฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดแต่ทุกคนลืมนึกไปหรือเปล่าว่าฮวงจุ้ยมันคือภายนอกมันคือสิ่งที่ทุกคนต้องออกไปแสวงหาออกไปแข่งแย่งกันออกไปเดินออกไปก็แข่งแย่งกันแล้วแย่งอะไรกันครับแย่งกันหายใจครับอย่างปัจจุบันนี้เห็นไหมก็แย่งกันหายใจกันอยู่คุณออกจากบ้านไปก็แย่งกันหายใจนั่นคือความหมายของของตัวที่คำว่าฮวงจุ้ยซึ่งคำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยหลายคนบอกทำเลตรงนี้ดีตำแหน่งตรงนี้ดีตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ดีหมดฮวงจุ้ยดีแต่คำว่าฮวงจุ้ยดีเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะมันก็เลยมีคำที่ต่อเนื่องคำมาว่าตี่ลี่ตี่ลี่คือสภาพพื้นดินหรือชัยภูมิศาสตร์ก็คือตี่ลี่ภายในบ้านเพราะว่าเราต้องบอกว่าทำไมถึงเป็นตี่ลี่ภายในบ้านเพราะว่าอย่างนี้ครับถ้าคุณอยู่ภายนอกบ้านคุณแม้แต่นอกนอกประตูบ้านดีกว่าอยู่ในรั้วคุณเองเนี่ยคุณยังไม่สามารถ control มดแมลงยุงเยิงที่อยู่ภายในรั้วบ้านคุณว่าห้ามเข้ามาอยู่ในรั้วคุณได้เลยแสดงว่าสิ่งที่คุณจะสามารถ control ได้ก็คือสิ่งที่มันอยู่หลังประตูบ้านคุณเท่านั้นก็เลยเปรียบเทียบระหว่างคำว่าหยินหยางหยินหยางก็คือแสงอาทิตย์ลงที่อยู่ภายนอกก็คือธรรมชาติที่อยู่ภายนอกบ้านเรานั่นคือพลังหยางก็คือแสงอาทิตย์ส่องถึงพลังหยินก็คือสิ่งที่พระอาทิตย์ส่องไม่ถึงหรือเขาเรียกว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองสร้างเพื่อมาอะไรสร้างมาเพื่อรองรับธรรมชาติก็เลยเกิดคำว่าตี่ลี่ขึ้นมาในเมื่อคุณได้ชัยภูมิของฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดแล้วแต่คุณจะเอาตัวไหนไปรองรับธรรมชาติล่ะนั่นก็คือบ้านหนึ่งหลังที่คุณสร้างขึ้นมาธรรมชาติให้สิ่งที่ดีมาฝนตกมาคุณก็เอาโอ่งอะไรไปรองน้ำมามาใช้สอยได้ธรรมชาติให้แดดร้อนมาเลยโอ้โหแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยคุณก็เข้าไปหลบในบ้านหลังนี้เพื่อให้คุณหลบแดดได้นั่นคือความหมายว่า สองคำนี้จะต้องเดินควบคู่ไปด้วยกันก็คือตี่ลี่ฮวงจุ้ยก็คือเมื่อเราได้ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดของภายนอกแล้วเราต้องจัดภาชนะชนิดหนึ่งมาเพื่อรองรับธรรมชาติที่เขาให้มาเหมือนกับน้ำที่มันไหลมาลองคิดไหมว่าถ้าน้ำไหลมาแล้วเราเอาเขื่อนไปขวางน้ำไว้แสดงว่าไม่ว่าจะปลาเปอหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยน้ำมันอาจจะหลุดรอดไปได้ถ้าเราทำเป็นเขื่อนและมีเป็นรูๆแสดงว่าน้ำไหลลอดออกไปได้แต่สิ่งที่ไปไม่ได้ก็คือปลาที่อยู่ตรงนั้นถ้าเรากั้นเขื่อนปุ๊บกลายเป็นว่าปลาจะอยู่ในส่วนที่พื้นที่ที่เรากั้นไว้นั่นก็เลยคือความหมายของตี่ลี่ที่มันถูกต้องสิ่งสำคัญของตี่ลี่ที่ถูกต้องคือต้องมีธรณีหน้าและธรณีหลังนั่นคือการกั้นเขื่อนหน้าและกั้นเขื่อนหลังเพื่อให้ทรัพย์อยู่ที่เราเห็นไหมครับนี่คือความหมายของตัวเราเองที่เราจะต้องรับรู้ให้ได้ก่อนว่าความเป็นจริงของฮวงจุ้ยแล้วคืออะไรฮวงจุ้ยคือภายนอกตี่ลี่คือภายในถ้าเราได้ภายนอกที่ดีแล้วนะสมมติว่าภายนอกคุณได้ทิศทางลมที่ดีตะวันตกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงใต้คุณก็พยายามจะสร้างบ้านให้มันถูกหลักให้ได้เพื่อบ้านหลังนี้จะรองรับลมกับน้ำที่วิ่งมาหาเราได้แต่บางคนกลับกันสมมติว่าเราไปได้ทิศทางที่มันไม่ดีทิศเหนือแต่ความเป็นทิศเหนือเนี่ยเราสามารถจัดบ้านของเราเนี่ยให้สู้กับทิศเหนือได้ก็คืออะไรทิศเหนือเขาบอกลมมันมีน้อยแต่เมื่อลมของธรรมชาติช่วยเราน้อยเราก็สร้างบ้านให้เราเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราสามารถทำธุรกิจได้ผมบอกแล้วว่าไม่ว่าจะทิศไหนจะดีหรือไม่ดีสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือบ้านเราถ้าบ้านเราดีคุณไม่มีทิศที่ดีแต่คุณสามารถขยันให้เกิดความสำเร็จได้เขาถึงบอกว่าคนเก่งแต่ขี้เกียจความสำเร็จไม่เกิดแต่ถ้าคนไม่เก่งแต่ขยันความสำเร็จเกิดขึ้นกับเขาทันทีแต่มันก็จะมีคำพูดอีกคำพูดหนึ่งที่พูดออกมาว่าเก่งขยันมากเลยแต่ทำธุรกิจอะไรก็ตามขยันปิดทองหลังพระลูกน้องบริวารโกงบ้างทำไมทำมาสิบปีความสำเร็จไม่เกิดไม่ใช่ไม่เกิดนะครับความสำเร็จมันเกิดขึ้นแล้วแต่ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไปตกอยู่ตรงไหนมันไปตกที่ความสำเร็จที่คุณทำมาไปตกที่บริวารหรือคนที่อยู่รอบข้างคุณคุณได้แค่จับเงินผ่านมือเข้ามาแล้วผ่านไปเข้ามาแล้วผ่านไปเข้ามาแล้วผ่านไปนะครับนั่นคือความหมายของคนที่บอกว่าทำไมเราทำแล้วความสำเร็จลูกน้องร่ำรวยเอาทุกวันนี้มีเยอะเพราะแบบนี้แหละครับ นะ
ขอแจ้งข่าวช่องทางการติดตามอาจารย์ธนวันต์และตี่ลี่ฮวงจุ้ยให้ได้ทราบ นับจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยอาจารย์ธนวันต์ในเพจใหม่โดยกดติดตามได้ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ย บาย ธนวันต์ จิระเจริญเวชกดเลย แล้วคุณจะได้รู้จักกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่มากกว่าคุณเคยรู้จัก